สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพามาดูรุ่นอื่น กันบ้างนอกจากรุ่น 501 นะครับผมเป็นรุ่น 511 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 511 ป้ายหนังนะครับผมป้ายเป็นหนัง แต่ตัวนี้จะพิเศษกว่า5อื่นๆรุ่นอื่นก็คือ ตัวนี้เป็นริมแดงนะครับผมผ้าดิบผ้าจะแข็งและหนากว่า รุ่น 511 ทั่วๆไปที่ส่วนใหญ่จะผสมผ้ามาเป็นผ้ายืดหรือผ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับผม รุ่น 511 นั้นมันจะเป็นซิปนะครับ ถ้าเป็นรีวายเนี่ยที่เป็นกระดุมจะมีแต่รุ่น 501 เท่านั้นนะครับผม รุ่นอื่นๆจะไม่ค่อยมีเป็นกระดุมจะเป็นซิปซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นผ้าดิบนะครับ ผ้าดิบ ด้านใน นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Made in Mexico นะครับผมผ้าดิบริมแดงนะครับผม ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆเอาไว้เหมือนเดิมนะครับผมข้างในก็จะมีเลขบอก เหมือนเดิมนะครับผม รหัสผ้า รหัสโรงงาน รหัสกระดุมนะครับผม ดูนะครับ 04511 1472 วันที่ผลิต 21 14 นะครับผมสัปดาห์ที่ 21พคศ14 โรงงาน 0493 นะครับผมบอกไซส์บอกขนาดเรียบร้อย นะครับตรงนี้ที่กระเป๋าก็สกรีน เอาไว้นะครับผม แบบ นี้นะครับผมแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นริมแดงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูริมแดง ริมแดงนี่ รุ่นอื่นนี่นานๆจะโผล่มาสักทีนะครับผมนอกจากรุ่น 501 เนี่ย ท่านที่ใส่ได้แล้วมีงบอยู่ก็รีบจัดการแล้วนะครับผมอย่าปล่อยช้าของหมดหาซื้อไม่ได้นะครับผม นั่งรอกันต่อไปนะครับถ้าท่านจดจดจ้องจ้องไม่จัดการซะนะครับผมคนอื่นเอาไปท่านก็อดเท ซื้อก่อนเทก่อนครับผม ของพวกนี้นะครับผม ดูนะครับ511ริมแดง ท่านที่สนใจก็สอบถามได้เหมือนเดิมนะครับผมเพจจำหน่ายยีนรีวาย Keng Studio ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับผมคลิปนี้ขอไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ